มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่น้ำหนึ่งเปิดตัวแฟนใหม่แล้วจ้า ว่าแต่หน้าคุ้นๆนะ ไม่ว่าจะขยับทำตัวอะไรก็เป็นกระแสไปหมดนะคะสำหรับแม่น้ำหนึ่ง ที่จู่ๆใน Facebook ของแม่น้ำหนึ่งซึ่งเป็นเฟซหลักนะคะ ได้โพสต์ภาพ รวมไปถึงข้อความในเชิงตัดพ้อเรื่องของชีวิตคู่ แล้วก็ไลฟ์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ เนื้อหาในการไลฟ์นั้นระบุหนักแน่นว่าเลิกกับแฟนแล้ว ขอให้เป็นเหตุผลส่วนตัว แต่ว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามค่ะ และล่าสุดค่ะไม่เศร้าอีกต่อไปแล้วค่ะ เปิดตัวแฟนใหม่หน้าคุ้นๆ พร้อมกับระบุข้อความว่า เปิดตัวทำไม ผัวใหม่ก็คนเดิม รักเขา ทักได้นะ ผัวรอตอบอยู่ แม่น้ำหนึ่งนะคะ เปิดตัวแฟนใหม่แล้วค่ะ ว่าแต่หน้าคุ้นๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ